ตัวท็อปใหม่ล่าสุดคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นกิโลเท่านั้นเองได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มาให้ครบเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางสามารถพับเบาะลงได้ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเลย ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวเลขไมล์น้อยๆเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ แล้วก็อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลย ได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลย สีบอลสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยเลขไมล์น้อยๆ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Isuzu mu-x นะคะ สามจุดศูนย์ เนวิ ขับ สี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง สนใจคันนี้ต้องรีบเลย เพราะว่าเลขไมล์น้อยให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทาง Isuzu ได้เป็นทะเบียนนี้เลย สี่แปดหนึ่งสาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วย ได้ชุดแต่งด้านหน้ามาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้ารอบตัวรถแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองหารถเข้าใหม่เจ็ดที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาให้พร้อมเลย มาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าหน้าจอทัชสกรีนมาให้พร้อมเลย แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ รถครึ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยมีปุ่ม push start ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขับสี่มาให้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้เลยตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มาพร้อมกับตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้อีกด้วยพรมสีดำมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็เขามีจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะจอกลางนะคะ มีจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าสามารถพับเบาะลงได้ให้นะคะ ยกเบาะขึ้นแบบนี้ สามารถยกเบาะขึ้นได้นะคะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แม็กขอบ สิบแปด ให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆ ชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานกันบ้างคะ คันนี้ห้ามพลาดเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเอง ติดกล้องถอยหลังชุดแต่งรอบคันสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำมาให้นะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี สอง พัน คันนี้นะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำนะคะแม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมมือจับแบบโครเมียม นะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะกระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็กมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะใครที่มองหารถครอบครัวนะคะคู่มือต่างๆมีมาให้ครบเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะได้เป็นตัวท็อปนะคะขับสี่ขึ้นเขาลงห้วยได้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็น Isuzu mu-x นะคะ สามจุดศูนย์ เนวิ ขับสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะได้ชุดแต่งรอบคัน option ครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะผ่อนสูงสุดได้ถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะแผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะ จุดแต้มสีต่างๆชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงนะคะแผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันกันเลยนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีกอไม้มีเล่มทุกคันนะคะมีวารันตีหลังการขายให้สามสิบวันมีการเช็ครถให้นะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการจากศูนย์หม้อน้ำต่างๆนะคะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะจะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มองหา รถเข้าใหม่นะคะตัวท็อปไมล์น้อยพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Isuzu mu-x นะคะ สามจุดศูนย์ เนวิ ขับสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะได้ดอกเบี้ยถูกแล้วก็ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะสนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบแน่นอนนะคะคุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวนะคะสามารถออกได้ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งหรือสุวินทวงศ์ สี่สิบหก มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะสนใจคันนี้รีบโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด ส อง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลย ลองขับรถ test drive กันได้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ